สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องสี ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Red สีแดง Yellow สีเหลือง Pink สีชมพู Green สีเขียว Orange สีส้ม Blue สีน้ำเงิน Purple สีม่วง Black สีดำ White สีขาว Brown สีน้ำตาล เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องสีทั้งหมด 10 สี จบแล้วเด็กๆ อย่าลืมนำไปทบทวน และฝึกฝนบ่อยๆนะคะ และคุณครูพิกุลก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณครูพิกุลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ